แล้วหายร้อนแล้ว
หายร้อนแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ผมหาทางขึ้นก่อน
ขึ้นตรงเก่าได้ไหมนี่ นี่มีไม้นี่ ไม้หลักนี่
ได้
นี่ครับ ทีมงานหาปลากัน
ผมไปถ่ายทำเขาดู
เออ นั่นน่ะก็ถ่ายไปไกลอะสาดไปไกล เดินลงไปไม่ได้ เดินลงไปก็โอ้มันสูงนะอาจารย์สูง
วิธีขึ้นก็ขึ้นอย่างนี้
นี่ไงไม้นี่ นี่จับไม้นี่
ขึ้นดูวิธีขึ้นเขาจะขึ้นตรงนี้ เขาจะขึ้นแบบนี้
อ๋อขึ้นอย่างนี้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ดูวิธีขึ้นเขานี่
โอเค
นี่คือวิธีขึ้น ล้างตีน แล้วก็ขึ้น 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 แล้วก็มาใส่เสื้อ
อ๋อโอเค
เห็นไหมครับ ขึ้น
โอเค จบเลย
ตัวยีโปง
โอเคโอเคโอเค จบจบจบ
จบแล้ว
จบแล้วครับ
ปลาได้ตัวใหญ่เลย
ได้ปลาตัวใหญ่เลยเนาะโอเคโอเค
ตัวนี้ใหญ่มาก